สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะพี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะพี่ขาฝากพี่ๆกดติดตามช่องให้การะเกตุพุทธเครื่องพระการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะลิ้นพันค่ะพี่ลิ้นพันพัวๆเลยจ้า มาค่ะพี่วันนี้ได้ภาพถ่ายมานะคะพี่ได้ภาพถ่ายหลวงปู่สุขมา เดี๋ยวปรับกล้องแป๊บหนึ่งจะได้เห็นกันชัดๆนะคะพี่นะคะภาพถ่ายหลวงปู่สุขจะเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ตามภาพนะคะภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่จะมัวมัวหน่อยนะคะพี่ว่าเพราะว่ามันอยู่ในกรอบนะคะพี่มันมาแบบนี้นะคะพี่จะมัวมัวหน่อยค่ะพี่ถ้าสนใจยังไงนะคะพี่ add ไลน์ค่ะพี่ add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะบานนี้แม่ค้าขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่บานนี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นไม้อย่างนี้เลยนะคะพี่นะคะด้านหลังจะเป็นไม้อย่างนี้เก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่ขาเนี่ยค่ะ ถ้าเกิดพี่สนใจยังไง add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะอันนี้แม่ค้าให้ดูคร่าวๆก่อนนะคะพี่เพราะว่าดูยากนะคะพี่ภาพบานใหญ่ค่ะพี่ ภาพบานใหญ่จะดูยากนิดนึงค่ะพี่นะคะ ได้มาอย่างนี้เลยนะคะพี่ตั้งเป็นตั้งแบบนี้จ้ะ เป็นไม้ตั้งแบบนี้นะจ๊ะพี่นะคะ ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่สำหรับภาพถ่ายหลวงปู่สุขนะคะ พี่จะเขียนว่าหลวงปู่สุขค่ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ โอเคนะจ๊ะ มาดูองค์เล็กกันต่อดีกว่าค่ะพี่ ส่วนองค์เล็กค่ะพี่หลวงพ่อกวยได้มาใหม่แล้วค่ะพี่ คนละองค์กับ EP เมื่อวันก่อนนะคะพี่เมื่อวันก่อนปิดไปแล้วนะคะพี่เหลือองค์นี้องค์สุดท้ายนะคะพี่เหลือองค์นี้องค์สุดท้ายนะคะพี่หลวงพ่อกวยค่ะพี่นะคะขนาดตั้งบูชานะคะพี่สวยงามมากค่ะหนูขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าพี่ดูความเก่าค่ะพี่ พี่ดูความเก่าใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ ใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่องค์นี้ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ องค์นี้หนูขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ขาสำหรับพระบูชาองค์นี้นะคะพี่สวยงามมากค่ะพี่เป็นหลวงพ่อกวยนะคะพี่ขาสวยงามมากเลยค่ะพี่นะคะขอไว้ที่ 1,000 บาทนะคะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ภาพไม่ชัด add ไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ เนี่ยค่ะพี่ ขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะพี่สำหรับหลวงพ่อกวยองค์นี้นะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าหลวงพ่อกวยองค์นี้จ้า ส่วนอันนี้จ้ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อโมค่ะพี่ 1,000 บาทเหมือนกันจ้ะ นะคะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อโมชัยนาทจ้ะพี่ได้มาแบบนี้เลยนะคะขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ตะกรุดหลวงพ่อโมชัยนาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นสร้อยค่ะพี่เป็นสร้อยปู่เอี่ยม มองเห็นไหมคะพี่แป๊บนึงจับแต่งกล้องแป๊บนึง นะคะพี่ เป็นสร้อยปูเอี่ยมด้านหน้าจะมีเป็น ลงมาอย่างนี้ห้อยลงมาอย่างนี้จ้ะพี่และมีเม็ดกั้นตุ้มอย่างนี้นะคะแล้วตะกรุดเล็กๆหลวงปู่เอี่ยม อันนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ เส้นนี้ขอไว้ที่800 บาทนะจ๊ะ แป๊บนึงค่ะพี่ แป๊บนึงนะจ๊ะ เงินเข้าแล้วค่ะขอบคุณมากค่ะ นี่ค่ะพี่ขอโทษไปลูกค้าทักมาถามค่ะพี่นี่นะคะพี่ สร้อยหลวงปู่เอี่ยมค่ะพี่ค่ะพร้อมตะกรุดอย่างนี้นะคะพี่พร้อมตะกรุดอย่างนี้เลยนะคะพี่ค่ะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทจ้ะเส้นนี้แม่ค้าขอไว้ที่800 บาทนะจ๊ะพี่เป็นสร้อยปู่เอี่ยมนะจ๊ะพี่จ๋าตามภาพเลยนะคะตามภาพเลยนะคะพี่ขาเส้นนี้ขอไว้ที่800 บาทจ้ะ800 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าสร้อยปู่เอี่ยมจ้า อัดคลิปก่อนนะคะ ส่วนอันนี้จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่เป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ค่ะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะเป็นสร้อยข้อมือนะคะพี่เป็นสร้อยข้อมือหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทนะจ๊ะพี่อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่สร้อยข้อมือหลวงพ่อเดิมจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นสลอดกอจ้ะพี่นะคะ อันนี้จะเป็นสลอดกอค่ะพี่ขา700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่เป็นตลอดกอค่ะด้านบนจะถักเชือกอย่างนี้นะคะพี่ด้านล่างก็เหมือนกันค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทนะคะพี่ขาสำหรับตลอดกอองค์นี้ค่ะพี่700 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อฤาษีลิงดำค่ะพี่ขาขอไว้ที่ 1,000 บาทจ้ะ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่เป็นมีดของหลวงพ่อฤาษีลิงดำจ้ะพี่ 1,000 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมจ้ะพี่จ๋าขอไว้ที่900 บาทจ้ะ เป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่900 บาทจ้ะ900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมนะคะพี่สนใจยังไงแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าภาพไม่ชัดจ้ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่900 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่มีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมจ้ะอันนี้หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรประหลัดขิกไหมจ๊ะพี่ หนูไม่แน่ใจเป็นเนื้อตะกั่วหรือเปล่าหนูได้มาอย่างนี้ค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะพี่จ๋า500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นพระยอดธงค่ะพี่ขาได้มาทั้งตลับอย่างนี้เลยนะคะพี่ที่ใส่ตลับเพราะกลัวหายจ้ะพี่อันนี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพระยอดธงนะคะเป็นสีทองนะคะพี่ขาเป็นทองปลอมนะคะพี่ไม่ใช่ทองแท้จ้ะ หนูก็ไม่รู้ว่าเขาทำจากทองอะไรนะคะพี่ค่ะแต่เป็นสีทองจ้ะอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะองค์นี้หนูขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับพระยอดธงองค์นี้จ้ะหนูขอไว้ที่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋าพระยอดธงจ้า แป๊บนึงพี่เก็บก่อน ต้องเก็บใส่ตลับค่ะพี่เดี๋ยวหายนะคะพี่เพราะว่าพระองค์เล็กค่ะพี่แป๊บนึงปรับกล้องลงอีกแป๊บนึง ส่วนองค์นี้จ้ะพี่เป็นราหูอมจันทร์ค่ะพี่ของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นะคะมีรอยจานอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ ราหูอมจันทร์นี่ไหมคะขอไว้ที่700บาทนะจ๊ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับราหูอมจันทร์องค์นี้นะคะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะพี่จ๋าสนใจยังไงภาพไม่ชัดแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมได้นะจ๊ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ นะคะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าสำหรับราหูอมจันทร์จ้า ส่วนอันนี้จ้ะพี่ อันนี้จะเป็นสมเด็จค่ะพี่สมเด็จเก่าๆด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อกลวยอย่างนี้นะคะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้เลยนะคะพี่นะคะสมเด็จเก่าๆด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อกลวยค่ะพี่ขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้ะพี่ด้านหลังฝั่งตะกรุดไม่ใช่ด้านหลังจะเป็นพระนปก ด้านหลังจะเป็นพระนปกเก่ามากค่ะพี่สวยงามมากเริ่มจับขอบอย่างนี้เลยนะคะพี่แม่ค้าได้มาสภาพนี้เลยนะจ๊ะแม่ค้าได้มาสภาพนี้กันเลยนะคะพี่ขา600บาทพอค่ะ600บาทจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าขุนแผนหลวงปู่ทิมจ้าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อแดงจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อแดงเริ่มพลาสติกเก่าๆนะคะพี่แจ้งให้ทราบก่อนนะคะพี่ขาพระอยู่ในกรอบนะคะพี่เวลาถ่ายรูปมันจะไม่ชัดนะคะพี่ตามภาพที่หนูอัดคลิปวิดีโอลงเลยนะคะพี่ขาแล้วก็ที่หนูถ่ายไปก็ชัดได้แค่นั้นแหละค่ะพี่เพราะว่าพระอยู่ในกรอบเป็นกรอบพลาสติกเก่าๆนะคะพี่ขาชัดได้แค่นี้จริงๆนะจ๊ะองค์นี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงค่ะพี่สวยงามมากเลยจ้า องค์นี้หลวงพ่อกันจ้ะพี่700บาทเหมือนกันจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญหลวงพ่อกันเหรียญนี้จ้ะ นะคะพี่มองยากหน่อยนะคะพี่เพราะอยู่ในกรอบพลาสติกเก่าๆจ้ะพี่เหรียญพ่อกัน700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมขอบฟั่นเฟืองค่ะพี่หรือขอบเหรียญบาทนะคะอันนี้ขอไว้ที่600บาทจ้ะ เหรียญนี้ขอไว้ที่600บาทนะจ๊ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่นะคะ แป๊บนะจ๊ะ เนี่ยค่ะพี่แป๊บนึงค่ะพี่แต่งกล้องแป๊บนึงเนี่ยค่ะ ขอไว้ที่600บาทจ้ะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะคะพี่สวยงามมากค่ะพี่ขาขอไว้ที่600บาทจ้ะเป็นขอบฟันเฟืองอย่างนี้นะคะพี่หนูไม่รู้ว่าเนื้ออะไรนะคะพี่ได้มาสภาพนี้เลยค่ะพี่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะอันนี้จะเป็นแหนบจ้ะพี่แหนบหลวงพ่อฤาษีลิงดำได้มาคู่กันอย่างนี้เลยนะคะพี่หนูได้มาคู่กันอย่างนี้หนูขออันละ500บาทพอจ้ะ หนูขออันละ500 บาทนะคะพี่ขาจะปิดคู่หรือจะปิดเดี่ยวก็ได้ค่ะพี่ขา500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะอันนี้คืออันที่1จ้ะพี่จ๋าเหน็บหลวงพ่อฤาษีลิงดำ500 บาทจ้ะส่วนนี้อันที่2ค่ะพี่ขาขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นเหน็บของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะพี่จะปิดคู่ก็ได้จ้ะส่วนอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินจ้ะพี่มีรอยจานขอไว้ที่700 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่อเงินเลี่ยมกรอบพลาสติกคันนี้นะคะพี่ขากันน้ำค่ะรับประกันน้ำไม่เข้าแถมห่วงให้ด้วยจ้ะไม่ต้องไปหาซื้อห่วงอยู่นะคะพี่ขาขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญหลวงพ่อเงินจ้า ส่วนองค์นี้นะจ๊ะพี่จ๋าจะเป็นหลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดค่ะพี่ขาจะเป็นพิมพ์สองหน้าค่ะพี่500 บาทพอจ้ะ หลวงปู่ทวดกล่องไม้ขีดพิมพ์สองหน้านะคะพี่ขาเป็นเนื้อว่านนะคะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทเลยจ้ะพี่จ๋าส่วนองค์นี้จะเป็นเหรียญกลมพ่อกลวยจ้ะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะตามภาพเลยนะคะพี่ขาชัดกว่านี้ก็ชัดได้แค่นี้แหละค่ะพี่เพราะว่าพระอยู่ในกรอบพลาสติกจะมองยากนิดนึงนะคะพี่ขาแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนนะคะนี่ค่ะแม่ค้าก็พยายามมองให้ชัดๆช้าๆนะคะพี่ขานะคะถ้าเกิดว่าไม่ชัดยังไงก็แอดไลน์ค่ะพี่ขาหนูก็พยายามถ่ายให้ชัดนะคะอันนี้ขอไว้ที่700 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าเหรียญกลมหลวงพ่อกลวยจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าค่ะพี่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะจ๊ะพี่จ๋าเป็นเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าจ้ะพี่จ๋าสวยงามมากเลยค่ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะพี่ขา600 บาทจ้ะ เป็นพระกิ่งเก่าๆตามภาพเลยนะคะพี่ขาองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งเก่าโบราณไม่ทราบที่จ้ะ ส่วนองค์นี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็น รูปหล่อพระเจ้าตาก ไม่ใช่ใช่ไหมใช่รูปหล่อพระเจ้าตากสินไหมคะ เนี่ยค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะ เนี่ยมีใส่หมวกแล้วก็นั่งบนนี้ค่ะพี่มีใส่หมวกแล้วก็นั่งด้านบนอย่างนี้นะคะอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทจ้ะ แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋า ไม่ต้องครับผม ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อทบค่ะพี่ขอไว้ที่500 บาทจ้ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อทบองค์นี้จ้า ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาจะเป็นเหรียญจอบหลวงพ่อเงินค่ะพี่500 บาทจ้ะ เนี่ยค่ะพี่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเหรียญจอบหลวงพ่อเงินจ้ะ อันนี้เป็นเหรียญพ่ออีค่ะพี่700 บาทจ้ะ เหรียญหลวงพ่ออีเลี่ยมพลาสติกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขอไว้ที่700 บาทจ้ะ700 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทกันเลยจ้ะพี่จ๋า ส่วนอันนี้จะพี่จะเป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อลีค่ะพี่500 บาทจ้ะ เป็นพระเนื้อดินหลวงพ่อลีนะคะพี่ขา500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จะเป็นหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นเหรียญหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่500 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้ค่ะพี่ขาเป็นรูปหล่อโบราณไม่ทราบที่ไม่แน่ใจว่าพระชัยวัฒน์หรือเปล่านะคะพี่ว่าพิมพ์อะไรอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทนะจ๊ะองค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่ส่วนอันนี้หนูไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาเป็นทรงเหมือนฤาษีนะคะพี่ขอไว้ที่ต่อโค้ดเลข3นะคะพี่ต่อโค้ดเลข3อันนี้ขอไว้ที่500 บาทพอค่ะ หนูไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะพี่นะคะทรงเหมือนฤาษีถือไม้เท้าแต่ต่อโค้ดเลข3 500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่ ส่วนองค์นี้จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายก้นอุนะคะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นรูปหล่อหลวงพ่อท่านคล้ายก้นอุจ้าตามภาพเลยนะจ๊ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนจ้ะพี่500 บาทจ้ะ500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะคะพี่ขาเป็นพระกิ่งคลองตะเคียนตามภาพเลยนะคะพี่500 บาทจ้ะ ส่วนองค์นี้จะเป็นปิดตาค่ะพี่ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้มีรอยจานอันนี้ขอไว้ที่600 บาทจ้ะ มีรอยทองทองแปะด้วยนะคะพี่ขอไว้ที่600 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะพี่จ๋าปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้ค่ะ โอเคนะคะพี่ขาถ้าเกิดว่าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงรบกวนพี่ๆ add ไลน์หาแม่ค้าได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะ EP นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะพี่สวัสดีค่ะ